อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับ เป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าปีสองพันสิบปีสองพันปีสองพันสิบหกสิบหก เวลาที่จริงวันนี้สอบวิวิชาวิชาสุดท้ายคือวิชาคณิตนะ แล้วก็ ไอ บี เสร็จแล้วก็เลย จะเอาวิดีโอที่เคย ทำมานะครับ ก็คือวิดีโอทัวร์โรงเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนนะครับ คือคือไม่มีเวลาเลยมากไม่มีเวลาแหละแต่ขี้เกียจทำก็เลยมาตอนนี้อาจมันแต่ก่อนแต่ก่อนเลยต้องไปโกนหนวดก่อนเดี๋ยวจะเห็น หน้าหล่อๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวมา อ่าเพื่อนครับตอนนี้โกนหนวดมาแล้วเป็นไงบ้างหล่อไหม
ไม่เฉยๆ
อ่านะครับ ก็ลืมไปบอกไปว่าก็คือโรงเรียนเราเนี่ยคือ Lip Pochun United World College นะครับ เป็น อ่า branch เป็นสาขาหนึ่งของ ยู ดับเบิลยู ซี ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็เราแล้วก็จะพาไปดูครับว่าโรงเรียนเรามีการสอนเป็นยังไงเอ้ยไม่ใช่ดิ มีแบบเขาเรียกอะไรวะ ลักษณะของโรงเรียนเป็นยังไง มีอะไรบ้าง มี facility อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถไปน้องๆที่ต้องการสสมัคร ยู ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ว่ามี คำแนะนำยังไงบ้างในการสอบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับ ก็อยู่กันที่นะครับโรงเรียนนะครับ ที่ชื่อว่าอะไรครับนัสลี
ลีโปชุน United World College of Hong Kong ครับผม
ครับนะครับ ก็คือลิปโปชุนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งในเครือข่ายของ ยู ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็มีนักเรียนไทยทั้งหมดในการทั้งหมดกี่คนนัสลี
ในปีนี้มีกันอยู่ด้วยกัน สี่ คนครับผม เป็นปี สอง สองคนแล้วก็ปี หนึ่ง หนึ่งคนครับ
มีหนึ่งคนหนึ่งคนนี่ไงล่ะ
โอ้ ปีหนึ่งสองคน
หนึ่งสองคน คนถ่ายดีกว่าใช่ไหม
ใช่ลืม
อ่าแล้ววันนี้ก็จะพาไปทัวร์โรงเรียนครับว่าโรงเรียนของเรามีลักษณะเป็นยังไงเราเรียนกันยังไงนะครับ แล้วก็มีใครมาเรียนกันบ้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลักสูตรที่เราใช้การในการสอนเนี่ยเป็นยังไง มาดูกันครับว่า มันน่าตื่นตาตื่นใจไหมนัสลี
น่าสนใจมากเลยครับผม
ไปกันเลยครับ
ก่อนเราจะเข้าโรงเรียนเราจะมาแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อโมเรียนอยู่ปีหนึ่งที่ แอล พี ซี อะค่ะ และนี่ก็
นัสรีครับผม ปีหนึ่งเหมือนกัน
ส่วน ส่วนคนถ่ายนะคะ ชื่อพี่เดย์อยู่ปีสองแก่แล้วค่ะ ปีสองตอนนี้เข้าไปโรงเรียนเลยค่ะ
เชี่ย
เราต้องเซ็นชื่อเข้าก่อน นี่นะคะ คือ guard house ค่ะ ซูมไปเลยค่ะไปค่ะ คือมีอะไรจะออกจะเข้าก็ต้องบอกเขาหรือว่าเซ็นชื่อออกตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไม่เซ็นวันนี้เรายังไม่ยังไม่ออกที
เราไม่เซ็น เราไม่เซ็นเพราะเรายังไม่ออกค่ะ
<laughs> ใช่
ไปกันเลย
ไปกันค่ะ นี่นะคะ คือจักรยานของโรงเรียนค่ะ คือถ้าเราจะออกไปซื้อของใกล้ๆนะคะ เราสามารถยืมไปได้ค่ะ แล้วก็เอามาคืนตรงนี้ แต่ว่าตอนยืมไปยืมที่ guard house เมื่อกี้นะคะ ก็คืนตรงนี้
ทุกคนรู้ไหมว่านี่คือ วงเวียน แต่ว่าข้างล่างนี้มันมีอะไรบางอย่างอยู่ รู้หรือเปล่าครับว่ามันคืออะไร
รู้หรือเปล่าคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะ เราจะมาเฉลยกันค่ะ ข้างล่างเนี่ยนะคะ มันมีโรงอาหารอยู่ค่ะ โรงอาหารเราอยู่ใต้ดินค่ะ
ไม่ค่อยเห็นวะ
Trainer and Canton. And then they say is that uh marine engineer. So I guess we don't have it. That means they didn't uh, didn't know us.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่อาคารเรียนของเรานะคะ นี่ค่ะ อาคารเรียนของเราชื่อว่า Academic Block หรือว่าเรียกสั้นๆว่า A Block นะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ A Block กันแล้ว ก็ที่ A Block นะคะจะมีทั้งหมด สาม ชั้นยังไม่รวมดาดฟ้าค่ะ ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรียนภาษาค่ะ หมวดภาษาสอนสเปนอังกฤษอะไรก็ว่าไป ชั้นสองจะเป็นวิทย์กับคณิตค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นวิทย์ ฝั่งนี้จะเป็นคณิตค่ะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วย ชั้นสามจะเป็นห้องสมุดกับห้องภาษาแล้วก็ General Office ของโรงเรียนนี้ค่ะ ส่วนชั้นแรกนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
โอ้โอขณะนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Common Room ของ Academic A Block ก็เห็นว่านี่เป็นห้องที่นักเรียนใช้ไว้ ทำอะไรคลายเครียด อย่างเล่นสนุกเกอร์ โต๊ะพูลหรือนี่ครับ Mahjong Table เป็นเกมที่ ค่อนข้าง popular ในกลุ่มของนักเรียนฮ่องกงนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นกันยังไง ก็มีทีวี speaker โปรเจคเตอร์ แล้วก็โซฟาเยอะแยะมากมาย
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
เอาไว้ relax สบายสบายชิลๆ อย่าเครียดกับเวลาเรียนมาก ครับผม ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่สบาย ค่อนข้างสบาย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น สอง ของ Academic Block ก็มีห้องเรียนอยู่หลายๆห้องเลย รอบๆตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างห้องเรียนห้องหนึ่ง โอ้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เราไป
อันนี้ก็เป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์นะครับก็ คณิตศาสตร์ นักเรียนที่เลือกเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไม่ทุกคนต้องเลือกเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็จะมานั่งเรียนกันที่ห้องนี้ แล้วก็ห้องคณิตศาสตร์ก็มีอีกห้องหนึ่ง ก็ห้องอื่นๆก็เป็นห้องวิชาอื่นๆเช่นห้อง history ห้องเรียน physics biology or chemistry ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงห้องสมุดแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องเงียบๆไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาได้เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปดูกัน
ถ้าเขาว่าเราบอกมาจากเวียดนามนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่บล็อกสองแล้วนะครับ ก็คือเป็นบล็อกของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละห้องนี้ก็อยู่ที่ห้องผมนะฮะ ก็คือห้องสามศูนย์ห้าชั้นสามนะครับ ก็จะมีกันทั้งหมดสี่คนในแต่ละคนในแต่ละห้องนะฮะ แล้วก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือสัญชาติแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถือบางห้องก็จะมีฮ่องกงด้วยกันสองคน แล้วก็มีต่างชาติด้วยกันสองคน ส่วนห้องผมก็มีแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีต่างกันแล้วใช่ไหมฮะ ก็ผมก็มาจากไทย เพื่อนมาจากเช็กนะฮะ ก็มาจากอูกันดา แล้วก็มาจาก ฮ่องกงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าห้องเป็นยังไงนะครับ อ่ากำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับเตียงนะครับเตียงนอนนะครับ ก็น่านอนมาก แล้วก็ มีโต๊ะโต๊ะที่ให้สำหรับทำงานทำการบ้านอะไรก็มีที่ตั้งชั้นหนังสือไม่มีประตูหน้าต่างครับมองไปเห็นวิวต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีตู้ ตู้ใส่ผ้าครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่โอเค ก็มีมุมต่างๆก็มีหนังสือนะครับ ก็มีสายหนังสือเรียน ก็นี่ครับเป็นเด็ก LPC ไปห้องมองไป
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่บล็อกสามนะคะ หรือบล็อกสามนั่นเองนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของเราเอง
โหพูดยังไง
ที่อยู่อาศัย พูดแบบสัตว์เนาะไม่ไม่เราเป็นคน
เราเนี่ยอยู่ในบล็อกหนึ่งแต่เราจะไม่ไปนะเราไปแค่บล็อกสองกับบล็อกสามพอ
ทำทำไมทำไม
เพราะ
ขี้เกียจเดินไปแล้วมันไกล
แน่ใจแน่ใจ
มันไกลจากบล็อกนี้ไงนี่บล็อกสาม
แน่ใจว่าไม่มีอะไรเก็บไว้
โอ้ไม่มี
ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะฮะ
ตอนนี้กำลังจะถึงหน้าห้องแล้วนะคะ ห้องสองศูนย์หกค่ะ จบในห้องก็จะมีสี่คน มีโอโจฮานจากทาจิกิสถานเฟอร์จากเนเธอร์แลนด์ฮ่องกง เราจากไทยแล้วก็ทำหลิงจากฮ่องกง ห้องเราเลย นี่คือ corner ของเรา คือแต่ละห้องอ่ะมันจะไม่เท่ากัน เมื่อกี้ห้องพี่เขาจะใหญ่กว่า ห้องเราเล็ก ก็จะมีแค่นี้ นี่ตู้เตียงโต๊ะเหมือนกันหมด ห้องชาติไทย ห้องทุกห้องนะคะก็จะคือมีเหมือนกันทุกคนอะค่ะ ก็มี ตู้ ตู้ โต๊ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ชั้นนะคะ แต่ว่ามุมข้างปีหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่มุมข้างนอกติดประตู ส่วนปีสองส่วนใหญ่ก็จะอยู่มุมข้างในติดหน้าต่างนะคะ ก็เราก็อยู่มุมข้างนอกติดประตู
ก็อยู่กันที่ A room นะครับก็คือซึ่งเป็นถ้าใครเคยดู Harry Potter เนี่ย A room ก็จะเป็นแบบที่รวมตัวของนักเรียนครับ นะครับนี่ก็คือ A room นะครับก็คือที่ที่เด็กนักเรียนของแต่ละบล็อกเนี่ยนะครับก็จะมารวมตัวกันในเรื่องของการประชุมมานั่งกินข้าวนั่งกินอาหารนั่งพบปะคุยกันนะครับก็คือเป็นห้องเป็นใช้เป็นห้องที่ใช้ในการทำ กิจกรรม relax นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับก็มีเคาน์เตอร์ของอาหาร ไว้ได้ทำอาหารนะครับ ก็มีอาหารที่ใส่ในตู้เย็น ไอ iron นะครับรีดผ้า ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละบล็อกครับ